สวัสดีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกันเป็นเทปที่ 8 แล้วครับ กับโครงการออนไลน์ไทยสำแดง โดยศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีต สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร วันนี้เรายังอยู่กับเพลงหน้าพาทย์นะครับ ที่ค้างเข้าไว้จากเทปที่แล้ว และในวันนี้เป็นคนอื่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่า FC เรียกร้องติดตาม ท่านอาจารย์ทองธวัชศรีทองอาจารย์ประจำภาควิชาดุริยางค์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
พบกันอีกแล้วและในวันนี้รับรองว่าเข้มข้นจุใจเมื่อคราวที่แล้วค้างเข้าไว้เกี่ยวกับพิธีนาฏศิลป์วิธีไหว้ครูนาฏศิลป์
ครับ แหมกำลังสนุกเลย
กำลังสนุกค้างจึ๊ก
เวลาหมดซะก่อน
จึ๊กไว้ที่ กำลัง สำแดงในเพลงพราหมณ์เข้า
อ่า ครับ ครับผม
ทีนี้ พอครูทิ้งท้ายไว้ตรงนั้นเนี่ยผมมีเวลากลับไปทำการบ้านแล้วเราก็ต้องมานึกถามครูว่า เมื่อมี ประกอบการแสดงในพิธีไหว้ครู แล้วครูผู้ประกอบพิธีที่รำเนี่ย เขารำเพลงอะไรกันบ้าง
อืม ในกระบวนการของครูผู้ประกอบพิธีทางฝ่ายของนาฏศิลป์นะครับ
ครับ
จะมีการ รำ ที่ลุกเรียกง่ายๆ คือลุกออกมาจากเตียงนั่นแหละ
ครับ
ในการที่รำในกระบวนการในพิธีไหว้ครูเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ส่วน
ครับ
คือในส่วนของเริ่มพิธี
ครับ
เหมือนอย่างที่ผมกล่าวทิ้งท้ายไว้เบื้องต้นก็คือว่าผู้ประกอบพิธีเนี่ย จะถือของมงคล
ฮะ
ในที่นั้นก็คือผู้ประกอบพิธีจะถือสัง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีน้ำเทวมนต์อยู่ในนั้น
ครับ
หรือผู้ประกอบพิธีบางท่านจะนำเอาน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยที่ พระคุณเจ้าเนี่ยได้สาธยายมนต์ไว้
ในช่วงเช้าแล้ว
นำมาผสม จุนเจืออยู่ในนั้นแล้วก็มีของมงคลอยู่ในนั้น
ครับ
บางที่ก็อาจจะมีใบมะตูมอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับ ต้องให้ความรู้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่า ใบมะตูมเนี่ยเป็นใบไม้มงคล ซึ่งอยู่ในศาสนาพราหมณ์มีความเชื่อกันว่ามีลักษณะ
ครับ
นะครับ เหมือนอาวุธของพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆตรีศูลเป็นอาวุธของพระอิศวร
ตีศูนย์ครับ
หรือบางตำราก็บอกว่าเป็นตัวแทนของ อิศวรพรหมนารายณ์
เทพสามองค์มหาเทพสามองค์
เทพสามองค์นะครับ เสร็จปุ๊บผู้ประกอบพิธีนี้ก็จะถือสัง
ครับ
รำพราหมณ์เข้า
ครับ
ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้ นักดนตรีที่บรรเลงประกอบพิธี ผู้บรรเลงหน้าพาทย์
ครับ
จะต้องมองดูและ มองดู
ดูอะไรฮะ
ผู้ประกอบพิธี ออกเสร็จปุ๊บมาถึงความพร้อมผู้ประกอบพิธีก็จะทำสมาธิหรือบางที่ท่านก็อาจจะบริกรรมคาถา อันนี้ก็ส่วนที่ท่านได้รับ
ครับ
ประสิทธิมาท่านได้รับการถ่ายทอดมา
ฮะ
เพื่อเมื่อถึงพร้อมเสร็จเรียบร้อยผู้ประกอบพิธีเรียกพราหมณ์เข้า นักดนตรีก็จะต้องบรรเลง
ครับ
แต่นี้การบรรเลงสำคัญ
อ่ะ
จะบรรเลงยังไงแนวทางการบรรเลงยังไงให้เหมาะเจาะให้สง่างาม
ครับ
ไม่ช้าเกินไปหรือไม่เร็วเกินไป
ฮะ
ต้องตามที่จังหวะจะโคนของผู้ประกอบพิธีรำก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์จะเกิดความเข้มขลัง
ครับ
ในจุดนั้นนะครับผม ก็ไปตามกระบวนการผู้ประกอบพิธีก็จะกล่าวคำบูชาครูสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าในตำราไหว้ครูมีการเปิดตำราองค์การแล้วอ่าน
ครับ
มีการเรียกเพลงตามกระบวนการเช่น ตระต่างๆหรือโหมโรงช้าโหมโรงเย็นบางที่ก็อาจจะเรียกสิ่งละอันพันละน้อยแล้วแต่ที่จะได้รับการประสิทธิมา
ครับ อ่าฮะครับ ครับ
ในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเป็น ความพร้อมของผู้ประกอบพิธีกับผู้บรรเลงหน้าพาทย์ ผู้บรรเลงหน้าพาทย์เนี่ยจะต้องมีการทำการบ้านแล้วเตรียมตัวแล้ว
ฮะ
อย่างเช่นสมมุติว่าอาจารย์มอสเป็นผู้ประกอบพิธี
ครับ
ต้องรู้แล้วว่าผู้ประกอบพิธีคนนี้จะเรียกเพลงอะไรหรือศึกษาไปก่อน
มีเพลงอะไรบ้าง
ว่ามีเพลงอะไรในระบบระเบียบขั้นตอนนี้บ้างแต่ในกระบวนการรำเนี่ยในส่วนที่หนึ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือในส่วนของพิธีกรรม
ครับ ครับ
เอาละพอเสร็จสิ้นกระบวนเหล่านี้ผู้ประกอบพิธีก็จะ สวมศีรษะพระพรต สมมุติตนเป็นพระพรต
ครับ
นะครับ เปลี่ยนถือของมงคลจากสังเป็นถือไม้เท้า
อ่า
ก็จะรำเพลงหน้าพาทย์เสมอเถนเข้ามณฑลพิธี
ครับ
อันนี้สมมุติตนเป็นพระเป็นครูฤาษีแล้ว
ครับสมมุติตน
เรียกเพลงเสมอเถน
แยกนะครับสมมุติตนนั่นคืออยู่ในสถานะของความเป็นครู
ถูกต้องครับ
ต่างจากการเข้าทรงนะฮะ
ถูกต้องแล้ว
บางท่านชอบถามบางท่านชอบจะถามครับ
คนละเรื่องครับ คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน
ว่า เอ๊ะอันนี้ที่พอใส่หน้าแล้วครูเข้าจริงๆหรือเปล่า
อันนี้ต้องให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญว่าไม่ใช่การทรงเจ้าเข้าผีนะครับเป็นการสมมุติตนเป็นพระพรตมุนีหรือเรียกง่ายเป็นพ่อแก่นั่นแหละ นะครับ
สวมบทบาท
สวมบทบาทนะครับผู้ประกอบพิธีสวมศีรษะครู
ครับ เป็นตัวแทนของครู
ถือของมงคลก็คือถือไม้เท้า
ครับ
ก็เหมือนกัน ปูผ้าขาวลูกศิษย์ก็ช่วยกันปูผ้าขาวก็รำเพลงเสมอเถน
ครับ ตามเสมอเถนเข้าสู่มณฑลพิธี
แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ประกอบพิธีจะเรียกเพลง
ครับ
เรียกหน้าพาทย์ว่าเสมอเถน
ฮะ
ผู้บรรเลงก็บรรเลงไป
บรรเลงเพลงเสมอเถนครับ
จนครบกระบวนการ แล้วหน้าพาทย์ทุกเพลงจะต้องลงท้ายด้วย เพลงรัว
ครับ
เพลงรัวอันนี้ในกระบวนการรำนะครับในกระบวนการรำในส่วนที่ อีกกระบวนการหนึ่งนะครับถ้ามีการครอบในสายหลวง
ฮะ ครับ ครับ
นะครับ ในการครอบเพื่อที่จะขอกรรมสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ที่ในการเรียนวิชาเหล่านั้นเหล่านั้นเหล่านั้นไปเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นขั้นเป็นตอน
ฮะ
นะครับโบราณจะมีการนั่งขันสาคร
อ่ะ
มีการนั่งหนังหมีหนังเสือมีการเอาหนังข้างเข้ามาอยู่ในกระบวนการเหล่านี้ผู้ประกอบพิธีก็
ครับ
รำเพลงเสมอสามลาไปนั่งขันสาคร
ครับ
แล้วก็ทำการครอบให้กับลูกศิษย์ อันนี้ในส่วนของ
อืม
ในการประกอบท่ารำ
หลังจากที่ ครอบหน้าพระพจน์แล้วเหรอครับ
ครับครับ
แล้วก็ลำเสมอสามลา
ครับ
ไปสู่ขันสาคร
ไปสู่ไปนั่งขันสาครเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
อ่า ครับ
แต่ในลักษณะนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับ
ครับ
อยู่ที่การได้รับการถ่ายทอดจากผู้ประกอบพิธีแต่ละท่าน
ขั้นตอนอาจจะต่างกัน
บางท่านอาจจะแตกต่างกันบางท่านอาจจะไม่ได้มีกระบวนการเหล่านี้
ไม่ลำเสมอเถน
บางท่าน
บางท่านอาจจะไม่ลำเสมอสามลาครับ
ถูกต้อง อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมานะครับผม
ครับ
เสร็จจากกระบวนการเหล่านั้นก็จะมีการรำพามออก
ฮะ
นะครับผมอันนี้คือในกระบวนการแรกในกระบวนการที่สองก็คือไม่ใช่เป็นการสมมุติตนและ
ครับ
ไม่มีศีรษะครูอยู่กับผู้ประกอบพิธีแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นการรำรวมกับลูกศิษย์
ฮะ
นะครับรำรวมกับลูกศิษย์
ครับ
คือ ในกระบวนการที่จะถวายเครื่องสังเวย
ฮะ
ถวายเครื่องสังเวยผู้ประกอบพิธีก็จะถือเครื่องสังเวยและให้ลูกบรรดาลูกศิษย์ถือเครื่องสังเวยแล้วก็รำ
ลำตามกัน
อันนี้อีกประการหนึ่งนะครับการวางเครื่องสังเวยของในฝ่ายนาฏศิลป์เนี่ย จะหันเครื่องสังเวยออกนอกประรำพิธี
อย่างเช่นออกนอกคือยังไงบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกเอาง่ายๆเลยคือหัวหมูว่างั้นเถอะครับ
ศีรษะสุกร หัวหมูเนี่ยหันออก
หันมาหาเรา
สมมติ หันออกหน้าเลย
อ่าครับ
นะครับอันนี้เราเรียกหันออกแต่แตกต่างจากของดนตรีไทย
ทำไมครับ
ของดนตรีไทยหันเข้าเลย
ทำไมต้องหันเข้าเลย
นี่แหละจุดสำคัญ
อ่า
เพราะว่า นาฏศิลป์เนี่ยมีการสำแดงการรำ
ครับ
เพราะเวลาถวายเครื่องสังเวยเนี่ยครูเป็นผู้ประกอบพิธีถือบายสี
อ่า
บายสีปักชาม
ครับใบสีข้าวชาม
แล้วก็ลูกศิษย์ก็ช่วยกันถือเครื่องสังเวย
บริวารต่าง
เสร็จปุ๊บครูเรียกเชิด ลูกศิษย์ก็เป็นการยกเครื่องคือแสดงสัญลักษณ์ว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอยกเครื่องสังเวยถวายแด่ครูบาอาจารย์
ๆนอบน้อม
นอบน้อมพอเข้าเสร็จปุ๊บมณฑลพิธีปุ๊บหันเครื่องสังเวยเข้าถวาย
พร้อมเลย
เปรียบเสมือนว่าลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยได้ยกเครื่องสังเวยถวายแด่ครูที่เป็นเทพเจ้าและครูที่ละไปแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นการสำแดง
ถ้าเป็นทางด้าน พิธีสงฆ์ก็การประเคน
ประเคนของอันนี้คือวัฒนธรรมนะครับที่ข้อแตกต่างบางท่านอาจจะวางสับสนหรืออันนี้ฝากไว้เป็นองค์ความรู้
อ่า ครับ
นะครับผมในกระบวนการเหล่านี้นะครับผมในกระบวนการอีกต่อไปก็คือการรำเพลงหน้าพาทย์โปรยข้าวตอก
ครับ
โปรยข้าวตอกนะครับหมายถึงว่า งานใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วล่ะ
ใกล้จะสำเร็จละ
ก็ลำ
ส่งครูละ
ครูบาอาจารย์อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ประกอบพิธีว่าจะรำกี่เที่ยว
ครับ
1เที่ยวหรือ2เที่ยว
ครับ
นะครับโดยผู้ประกอบพิธีเนี่ย ถือข้าวตอกดอกไม้แล้วแจกให้ลูกศิษย์ลูกหารำเสร็จพอในกระบวนการสุดท้ายคือเพลงรัวเนี่ยทุกคนก็จะซัดข้าวตอกดอกไม้ไปที่มณฑลพิธี
ครับ
และ นำไปโปรยที่ผู้บรรเลงเพลงหน้าพาทย์
ครับ
เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคล
ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จจาก ลำดับขั้นตอนนั้นก็คือ เพลงกาวรำ
อืมต้องรำเพลงกลาวรำ
รำเพลงกาวรำเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการ
ครับ
หน้าพาทย์ที่ มีการประกอบการแสดงของผู้ประกอบพิธีนะ
ฮะ
อันนี้ผมว่าของผู้ประกอบพิธีนะแต่ยังมีอีกหนึ่งกระบวนการ
ครับ คืออะไรครับคุณครู
ไม่ใช่ของผู้ประกอบพิธีนั่นแหละ เป็นของลูกศิษย์สำแดง
คือต้องรำ
ต้องรำ
ในพิธีไหว้ครูแต่ครูไม่ต้องรำ
ในพิธีไหว้ครู ครูไม่ต้องรำ
ครับยังไงครับ
ครูนั่งดู เห็นไหม ที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าเราให้ความกตัญญูกตเวทิตาคุณแสดงความเคารพนอบน้อม เพื่อว่าใน1 ปีเนี่ยเราบูชาครูเราก็เอาสิ่งที่ครูได้อบรมสั่งสอนมาแสดงให้ครูดู
ครับ
มาหรือคำโบราณเรียกว่าถวายมือ
อ่ารำถวายมือ
ลำถวายมือให้ครูไอ้กระบวนการเหล่านี้จะอยู่ในช่วงที่ระหว่างถวายเครื่องสังเวย
อ่า
ครูก็จะนั่งละเป็นนู่นนี่นั่นก็ เป็นลักษณะว่า
นั่งดูชม
นั่งดูชม
อ่า
นะครับนั่งดูชมในระหว่างนั้นนะบางครูผู้ประกอบพิธีบางท่านก็อาจจะจุนเจิมเฉลิมขวัญ เบิกเนตรศีรษะหรือศิราภรณ์หรืออะไรก็กระบวนการเหล่านั้นก็ว่าไปทีนี้ในการรำเนี่ย
ครับ ครับ
ของลูกศิษย์ เราเรียกว่ารำถวายมือแหละ
ครับ
อันดับแรกเลยละ เป็นประเด็นแรกเลยเพลงช้าเพลงเร็ว
อืมก็ถือว่าเป็นพื้นฐานครับ
พื้นฐานนะครับฝึกหัดเบื้องต้นเพลงช้าเพลงเร็วก็จะแบ่งแยกเป็นพระกับนาง
ครับ ครับ
นะครับไอในกระบวนการเหล่านี้ท่านี้ล่ะปัญหาก็ปัญหาสำคัญเหล่านี้ ผู้บรรเลงเนี่ยเพลงหน้าพาทย์เนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้ในกระบวนการของ
ท่ารำ
ท่ารำเหมือนอย่างเทปแรกๆที่เราคุยกันว่าผู้บรรเลงจะต้องดูรำเป็นนะ
อืม ฮะ
ว่ามันหมดท่าตรงไหน
ครับแล้วจะออกเพลงอะไร
มัน จะออกเพลงเร็วตรงไหน
อ่า
ให้สังเกตตรงไหนจะไปลงลาจะต้องดูท่ารำยังไง
ท่าอะไร
อันนี้ล่ะต้องเป็นสิ่งที่ผู้บรรเลงต้อง ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะตีแต่ละนาดก้มตีอย่างเดียวเลย
ไม่ได้
ไม่ได้จะต้องดูด้วยว่าคนรำเขาจะถึงตรงไหนเขาสายหรือยังเขาจะลงลาตรงไหน
อ่า ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการสำแดงของฝ่ายโขน
ครับ
พระ ยักษ์ลิงก็ว่ากันไปจะรำอะไร
อืม ครับ
อาทิเช่นตระนิมิต
ครับ
นะครับอาทิเช่นคุกธาตุ
ครับ
รัวสามลา
ครับ
ลุกล้นเสมอข้ามสมุทร
อืม
ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ อยู่ที่ความพร้อมของลูกศิษย์
ครับ
หรือบางที่ก็อาจจะมีบาทสกุณี
ครับ
มีชำนาญมีอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ที่จะสำแดงกันไป
สุดแท้แต่กันไป
อันนี้คือกระบวนการที่อยู่ใน การรำประกอบพิธีไหว้ครู
ก็แยกออกมาว่าอันนี้ในส่วนของครูอันนี้ในส่วนของลูกศิษย์
ลูกศิษย์
อ่า
แต่ ยังมีกระบวนการรำที่ สูญหายไปหรืออาจจะใช้กันใน สำนัก
แยกไว้ก่อนเลยครับอันนี้ต้องพักไว้ก่อนนะครับ เราต้องพักไว้ก่อนเลย
เป็นลักษณะแบบนี้
อันเรื่องที่แยกเอาไว้เดี๋ยวเราก็จะต้องมีคุยกัน
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยพอแล้วการในการอัญเชิญเทพเจ้าเนี่ยฮะ
ครับ
เพลงแต่ละเพลงก็คือเพลงประจำองค์
เพลงประจำองค์ก็คือว่าผู้ประกอบพิธีเนี่ยท่านจะ อ่านองค์การบูชาครูหรือสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์แล้วก็เรียกเพลงประจำ
ครับ ฮะ
อาทิเช่น ตระพระอิศวร
ครับ
ตระพระอุมา
ครับ
ตระต่างๆเหล่านู้นเหล่านี้เหล่านั้น
สมมุติว่าอย่างมหาเทพสามองค์นะครับอิศวรพรหมนารายณ์เนี่ยสมมุติว่าเกิดเรียกตระพระอิศวรตระพระนารายณ์ตระพระพรหม
อืม อืม อืม
เกิดว่าวันนั้นมันมี เวลาที่มันงวดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อันนี้นะครับต้อง
อันนี้รวบได้ไหม
อันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้ว่า
อันนี้รวบได้ไหมครับ
สิ่งเหล่านี้ ต้องขึ้นอยู่กับผู้ประกอบพิธีเป็นหลัก
นั่น นั่น
ว่าผู้ประกอบพิธีท่านมองดูแล้วว่าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยท่านจะตัดสินใจอย่างไร
ครับ
บางท่านไปงานไหว้ครู อย่าไปติต่างนะครับว่าท่านลืมหรือท่านหลงว่าท่านเรียกผิดนู่นนี่นั่นต้องดูบริบทโดยรวมก่อน
ครับ
ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไร
ฮะ
อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว
ครับ
ผมก็เคยเจอมาในการประกอบพิธีไหว้ครู
ฮะ ครับ
บางทีมันด้วยเวลา
ครับ
บางทีก็
จะจวนแจไป
อ่านในเพลง
อ่า
แล้วก็อธิษฐานเรียก รวมเช่นสมมุติว่าอย่างอาจารย์มอสบอกว่าโอ้ยมีองค์นี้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 รวมก็อาจจะเรียกเพลงตระเชิญหรือตระสันนิบาตอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ประกอบพิธี
ครับ ครับ
ไหว้ครู
ครับ
นะครับแต่ในกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีการเรียกเพลงนะครับเรียกเพลงมาตามศักดิ์ นะครับตามศักดิ์ของเทพเจ้าเหล่านั้นและมีหน้าพาทย์ที่เฉพาะเจาะจงจริงๆของนาฏศิลป์เนี่ย
อื ม
มีเฉพาะเจาะจงว่าเชิญครูฝ่าย นางเชิญครูฝ่ายพระเชิญครูฝ่ายยักษ์เชิญครูฝ่ายลิงเชิญครูที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ มีเพลงทั้งหมด
มีเพลงประจำทั้งหมดอาทิเช่นเพลงช้าเพลงเร็ว เพลง เชิดชิง
ครับ
เพลงโล้เพลงแผล
ครับ ครับ
นะครับกราวนอกกราวในกราวตะลุงเสมอผีเสมอเถนเสมอมาร
โอ้มากมาย อืม
เยอะแยะไปหมด นะครับ
บางท่านถามว่าเสมอผีนี่เรียกทำไมฮะอา
ก็อย่างที่เราเรียนไปเบื้องต้นว่าเราแบ่งแยกครูเป็น3ส่วน3 ลักษณะไม่ว่าจะเป็นครูที่ท่านละสังขารไปแล้วหรือ
ครับ ครับ
ผู้ติดตาม
อืม
ครู หรือพาหนะครูเหมือนอย่างสมมติที่ผมเรียกว่าเพลงแผล เห็นไหม
ครับ
มีพาหนะครูที่ติดตามมาด้วย
ครับ
อันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพครับ
บางท่านไม่เข้าใจบางท่านไม่เข้าใจครับว่าเอ๊ะเห็นเรียกเสมอผีทำไมต้องเรียกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีครูที่ล่วงลับไปแล้วถูกไหมครับ
ครับผม ครับ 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 แล้วในกระบวนการเหล่านี้อีกมันยังมีในกระบวนการที่เราต้องพูดกันแหละว่า
ก็อัญเชิญท่านมา ครับ
การครอบเพื่อที่จะขอกรรมสิทธิ์ในการเรียนวิชาเหล่านั้น
อาครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยความเคารพอย่างนี้ว่าการครอบของดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยครอบในที่นี้เนี่ยหมายถึงการครอบเพื่อ ลูกศิษย์ร้องข
อืม
อกรรมสิทธิ์จากครูผู้ประกอบพิธีเพื่อที่จะเรียน วิชานาฏศิลป์วิชาดนตรีใน สาขาที่สูงขึ้นไปในลำดับขั้นตอนที่สูงขึ้นไป
อา ครับๆ
โดยมีสัญลักษณ์ กระบวนท่าเป็นหลัก
อา
อย่างเช่น คนที่จะเริ่มเรียนก็ต้องมีพิธีคำนับครูแหละ
ครับ
แยกเป็นพระนางยักษ์ลิงก็ลูกครูก็จับมือลูกศิษย์ดัดมือจับถวายบังคมขึ้น3ครั้ง
ครับ ให้เป็นปฐมฤกษ์
เป็นปฐมฤกษ์แล้วการครอบของฝ่ายนาฏศิลป์ก็คือครูรำให้ดู
ครับ
แล้วลูกศิษย์ก็รำตาม
รำตาม
ครอบกันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเป็นระเบียบแบบแผนไปจบสิ้นในกระบวนการขอกรรมสิทธิ์ของเพื่อที่จะขอไปเป็นครู
ครับ
ในส่วนของนักศึกษาชั้นปริญญาตรีก่อนที่จะออกฝึกสอนแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะครอบกันตอนสูงหนึ่ง
อา ครับ ครับ
พอสูงสองนี่ออกฝึกสอนแล้วเป็นลักษณะแบบนั้นขอกรรมสิทธิ์เพื่อที่จะไปเป็นครู
ต้องออกฝึกสอนใช่ครับ ครับ
นะครับ เราใช้สัญลักษณ์ครับท่านอาจารย์
มีอะไรครับเป็นสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
อาวุธต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์
อ๋อ
ในการ
ในการแสดงอา
แสดงอาทิเช่น พระขัน
ครับ
กระบอง อะไร
หอกไม้เท้าทวน
หอกไม้เท้าทวนต่างๆเป็นอย่างนั้น
ลูกธนู ครับ
จากนาเรานารายแล้วก็นำเอาสายสิญจน์มงคลพัน
ศร ครับ
ผู้ประกอบพิธีก็ทำการจุนเจิมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จปุ๊บ ลูกศิษย์ลูกหา ส่งของมงคลให้ครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผู้ประกอบพิธีก็ อธิษฐาน ส่งอาวุธให้
มีเพลงไหมครับ
บางท่าน
อา
อาจจะไม่มีเพลง
ครับ
แต่ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณครูสมบัติแก้วสุจริตซึ่งเป็นผู้ประกอบพิธีที่ได้รับพระราชทานครอบจาก ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่ยังประกอบพิธีอยู่
ครับ
คุณครูได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วท่าน เรียกหน้าพาทย์กำกับไว้ท่านให้ตีเพลง ตระประสิทธิ
ครับ
นะครับก็บรรเลงเพลงตระประสิทธิครูก็เรียกเพลงตระประสิทธิก็ ผู้รับมอบก็มอบอาวุธแล้วก็ยกขึ้นเทินหัวแล้วครูที่ อยู่ด้านล่างก็ให้ครูไปคอยรับอาวุธไว้อันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ
คอยรับ ครับ อืมอันนี้เราเรียกว่าพิธีมอบ
ที่ พิธีมอบหรือถ้าโบราณเขาเรียกกันว่ารับสอน
อ่า
เราเคยได้ยินไหมครับโบราณ
ครับใช่
พวกลิเกหรือพวกศิลปินทั่วไปก็เรียกว่าเอ้ยเดี๋ยว
โบราณเรียกสอนพระขันพวกนั้นเรียกสอนพระขันครับ
รับสอนไอ้แต่จริงๆตอนผมเป็นเด็กผมก็ยังแปลกใจนะเอ๊ะรับสอนหรือเรารับไปสอนพิเศษอะไรไงหรือเปล่า
อ่า บางที่ก็เรียกศิลสอนพระขันนะฮะในบางที่
เป็นลักษณะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าความเชื่อหรือการเรียกแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม มันยังมีอะไรอีกมากมายที่แฝงอยู่ในพิธีไหว้ครูเนี่ย วันนี้เราก็พูดกันไม่หมดในกระบวนการต่างๆต้องกราบเรียนว่า แต่ละท่านได้รับการถ่ายทอดมาแตกต่างกัน
ครับ
ไม่เหมือนกันก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ประกอบพิธีแต่ละท่าน
ครับ
ว่าจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
ให้มันสละสลวยแล้วก็พิธีกรรมเป็นขั้นเป็นตอนแต่เบื้องต้นที่เราพูดคุยกันเนี่ยลำดับขั้นตอนพิธีกรรมเนี่ยจะมีวิถีหรือวิธีการปฏิบัติอยู่ในลำดับนี้
ครับ
ครับผม
อาจจะบางท่านอาจจะแตกต่างสลับก่อนสลับหลังกันไปก็และสุดแท้แต่ตอนนี้
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
พักกันไว้เท่านี้
โอ้โหกำลังสนุกสนานเลย
ต้องตัดช่วงครับต้องตัดช่วงนะครับเดี๋ยวเทปหน้าแล้วรับรองว่า เข้มขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมโครงการออนไลน์ไทยสำแดง โดยศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครขอบคุณท่านนันทวันหัสดีครับรักษาการหัวหน้าศูนย์ฝึกดนตรีขอบพระคุณท่านสุภาวดีบุญแก้วล้อมผู้อำนวยการกองการสังคีต ท่านสมบูรณ์หอมนานผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครผมชนุดิษฐ์เขตชราผู้ดำเนินรายการและผู้จัดทำโครงการออนไลน์ไทยสำแดง ต้องขอลาไปก่อนพร้อมด้วยขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทองธวัชศรีทองนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาดุริยางค์ไทยวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ลากันไปก่อนครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ